เอาละครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วงรีวิวฮาร์ดแวร์ ก็ยังเป็นฮาร์ดแวร์เดิมๆของผมอยู่นะครับ อาจจะเป็นธรรมเนียมหรือเป็นอะไรของผมไปแล้วก็ได้ ที่ทุกครั้งประกอบอะไรเสร็จก็จะเอามาโชว์แบบนี้นะครับ สิ่งที่เอามาโชว์วันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมๆนะก็คือ Arduboy แต่สิ่งที่แปลกตาไปก็คือเวอร์ชันนี้เนี่ยผมใช้แบบ ไอ ซี ทู ทำ โดยที่บอร์ดข้างหลังจะเป็นตัว Maker Nano นะครับ ซึ่งเป็นตัวบอร์ด Arduino Nano นะครับ ไม่ใช่ Pro Micro แบบที่ใช้ปกติเนาะ ก็มาดูกันว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง ตีน นี่ นี่ ทิ้ง เดี๋ยวลดแสงลงนิดนึง นี่ คือตัวเนี้ย ซี พี ยู มันจะแรงกว่าตัวปกตินิดนึง แล้วพอเปิดปุ๊บข้างหลังจะมีแสงวิบวับ <laughs> ตัวนี้ใช้แบตใหญ่หน่อย แต่ผมก็ยังใช้ regulator เหมือนเดิมนะครับ คือตัวนี้มาช่วยขยายไฟให้มัน ห้า โวลต์ เพราะว่าตัว Maker Nano เนี่ยใช้ ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ถามว่าทำไมใช้ Maker Nano เพราะตอนนี้มันถูกที่สุด เท่าที่ผมมีนะ ตัวเครื่องนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จชิ้นส่วนทั้งหมดทำเนี่ยไม่ถึง ห้าร้อย บาท เป็นอะไรที่ค่อนข้างราคาถูกมากๆนะครับ อ่า ซึ่ง รุ่นนี้เนี่ยถ้าทำกล่องเสร็จนี่ผมสามารถผลิตแบบแมสออกมาได้เลย แต่เดี๋ยวผมจะหาวิธีผลิตที่แบบมันง่ายกว่านี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เวลาต่ออยู่ราวๆสัก เกือบสามชั่วโมง เนื่องจากว่าพยายามทำให้เล็ก บางแค่นี้ แต่สาเหตุที่ตัวนี้ผมต่อมาในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าผมต้องการ เหลือตรงนี้เอาไว้ให้สำหรับ เป็น maker นะครับ เป็น maker ก็คือเอาไว้ให้สำหรับคนที่จะเอาไป modify หรือว่าเอาไปใช้เป็นบอร์ดทดลองอย่างอื่นเนาะ แต่ผมยังไม่ได้ทำกล่องนะ อันนี้กะว่าจะเอาไปให้ลูกชายของเพื่อนด้วย นะครับ เอาให้เขาเล่น ก็เขาสามารถจะเขียนโปรแกรมใส่ตรงนี้เองได้ แล้ว เอาไปพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้ นี่ในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมทำมาเพื่อที่จะเอามาแจกโดยแท้ทรูนะ แต่นี้จะแจกแจกลูกชายเพื่อนก่อน <laughs> ข้อเสียคือตัวนี้ไลบรารีของเสียงน่าจะเสีย ก็เลยทำให้มันไม่สามารถแซงเสียงได้ ในเกมที่แซงเสียงได้ก็อาจจะมีบั๊กเล็กน้อย เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัว Arduino ปกตินะครับ ตัวนี้ใช้นาโนทำมันก็จะมีจะมีความไม่สมบูรณ์หลายๆอย่าง เนื่องจากทำแบบด่วนๆเนาะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะอย่างนี้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอามาให้ดูแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ